สวัสดีครับพี่น้องครับ ผม บ่าววีครับ จากช่องบ่าววี Channel ครับวันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเลาะริมโขงยามแลงครับ ประมาณ ห้าโมงสิบห้านาทีนะครับ มื้อนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศ น้ำโขงครับ อยู่ที่ ท่าน้ำโขงท่าน้ำหรือว่าท่าโฮง มันนาแวงในอดีตเขาเอิ้นท่าโฮงครับ คือวัดโขงเจียมปุราณวาสครับ หรือว่าโขงเจียมเหนือ นะครับ บันได โอ้หลายขั้นเลยครับพี่น้องย่างลงมานี่ บันไดพี่น้อง เบิ่งบันไดครับ โอ้ น้ำบกแห้งพี่น้องครับ ครับพี่น้องบรรยากาศ ยามแลงนะครับตาวัดโขงเจียมปุราณวาสเฮาหรือว่าโขงเจียมเหนือ ครับน้ำบกแห้งครับพี่น้องครับดอนสมโงม น้ำบกหลายครับอันนั้นแพแพสูบน้ำ ให้พี่น้องชุมชนนาแวงได้เฮ็ดนาสองเทือนะครับ อันก็แพติดกันกับแพของนรขเจ้าหน้าที่นรขคนนะครับ บรรยากาศยามแลงครับ สบายสบายครับมื้อนี้ มาเบิ่ง ธรรมชาติบรรยากาศยามแลง อยู่ที่ ท่าวัดโขงเจียมปุราณวาสนะครับ เบิ่งดอนสมโงมเบิ่งน้ำบกครับพี่น้องครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ด้วยครับกดกระดิ่งพร้อมจากช่องบ่าววี Channel ครับ ครับพี่น้องครับเป็นยังไงครับบรรยากาศยามแลง วันนี้ผมพามาชม เล็กๆน้อยๆเบาๆครับเพื่อให้พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด พอได้คิดฮอดบ้าน <laughs> นะครับน้ำโขงบก น้ำโขงลดหลายครับ ด้านหลังเป็นดอนสมโงมครับ เมื่อยเมื่อยครับย่างขึ้นบันได อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเลยนะครับเด้อ อ่าช่องบ่าววี Channel ครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะครับที่เขามารับชม นะครับขอให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ให้ร่ำให้รวยครับขอโอกาสสวัสดีปีใหม่ แฟนๆ ช่องบ่าววี Channel สุขุสุขคนนะครับให้ครอบครัวอบอุ่น ให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำรวยๆนะครับ เงินทองไหลมาเทมาให้เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนนะครับเด้อ ผมบ่าววีจากช่องบ่าววี Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ